อันนี้เป็น บางที่เขาจะเรียกว่า ว่านตาลปัดฤษีนะครับ บางที่เขาก็จะเรียกว่า ว่านพญากาสัก หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเสือนั่งร่มนะตัวนี้นะครับใช้ป้องกันอัปมงคล นะกันของสิ่งไม่ดีเข้าบ้านนะครับ อันนี้บางท่านเขาคือ บ้านเขาปลูกไว้ใกล้กับ สี่แยกเขาก็เลยมีบางสิ่งบางอย่างป้องกันเอาไว้นะฮะตรงนี้คือสี่แยกนะครับนี่ นะครับ เคยได้ยินเนาะ3แพร่ง4แพร่ง5แพร่งนะครับ นี่แหละครับบางคนเขาก็อาศัย บางคนก็จะเรียกว่าว่านพญากาสัก บางคนก็จะเรียกว่า ตาลปัดฤษีที่เรียกว่าตาลปัดฤษีก็เพราะว่า ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านเรานะ นี่เป็นว่านนะครับเป็นพืชมงคลถือว่าเป็นว่านก็ว่าได้นะ ลักษณะนี้นะครับ นะเป็นใบใหญ่มากนะครับสูงประมาณ2เมตร เกิน2เมตรครับ ต้นนี้